พ่อเลทำอะไรครับ
สวัสดี นี่พ่อเลยจะเปลี่ยนอะไรนี่ เปลี่ยนกรองอากาศ เปลี่ยนกรองอากาศแอร์รถ
ไหนมันอยู่ตรงไหน
นี่มันจะอยู่นี่ คือ นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูไป นี่ถ้าปกติมันจะมีเก๊ะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
แล้วเราก็ปลดอันนี้ลง มันจะมีกระเดื่องเนี้ย
อ่า
ปลดลงปุ๊บ แล้วก็บีบตัวนี้ให้มันหลุดจากล็อก แล้วมันก็จะเปิดมาอย่างเงี้ย
อ๋ออันขาวๆนั่นใช่ไหม
ใช่ไม่ แต่ตอนแรกมันจะมีอันนี้ปิดอยู่ นี่เราถอดออกมาปุ๊บ
อ๋อ
มันก็จะเห็นไส้กรอง อันนี้เป็นไส้กรองแอร์นะครับ นี่
สีเทาเหรอ
อันนี้เป็นคาร์บอน เป็นไส้กรองคาร์บอน แต่นี่พ่อเลยสั่งมาใหม่แล้ว
ก็เนี่ยเอาเทียบกันนี่สองอันอะ อันเก่ากับอันใหม่อ๋อนี่ก่อนใช้กับหลังใช้
ใช่
โอ้สีมันต่างเนาะ อันเนอะ
ไม่ตัวนี้มันเป็นคาร์บอนด้วย มันเลยสีเข้ม
เอามัน
แต่นี่นี่ด้านนี้เป็นฝุ่นเนี่ยเห็นปะนี่ฝุ่นที่ฝุ่นจาก
อ๋อฝุ่นมันแอบอยู่ตรงซอกหลืบ
แต่ไอเนี้ยมันไม่ใช่คาร์บอนเป็นธรรมดา แล้วทีนี้วิธีการใส่ นี่มันจะมีลูกศรบอกอยู่นะครับ นี่เราก็ใส่อย่างเงี้ย เอาลูกศรนี่ทิ่มลงนี้แหละ นี่มาดู แค่นี้แหละ เนี่ยเราก็ใส่แล้วก็ปิดอันนี้กลับเข้าไป ครับนี่จะให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น เป็น กรองอากาศเครื่องยนต์รถนะครับ นี่ผมเพิ่งสั่งมาเหมือนกัน เป็นตัวตัวใหม่นี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกัน นี่มาดูใกล้ๆว่ามันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ มัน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 จะอยู่ในช่องนี้ ส่วนวิธีแกะเราก็มันจะมีตัวหนีบตัวนี้แหละ เราก็กดลง นี่แค่นี้แหละ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน ถ้ากดลงปุ๊บ พอกดลงมันจะเปิดตัวนี้ออกมาได้ พอเปิดออกมาเราก็หยิบตัวเนี้ยกรองอากาศตัวเก่าเนี่ย อันนี้มันไม่ มันไม่มีอะไรนะครับ อันนี้แบบง่ายๆเลยอ่ะ นี่อันเก่า ดูแบบ ดำปีเลยอ่ะ เนี่ย
ลองเทียบสองอันเลย
นี่อันนี้เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวแกะให้ดู นี่ อันอันล่างนี่อันอันเก่านะครับนี่อันใหม่ นี่ดูแบบแตกต่างเลยอ่ะ แล้ววิธีใส่เราก็แบบเปลี่ยนง่ายๆเลย เพื่อนๆไปทำมันได้เลยนะครับ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเปลี่ยน ที่ศูนย์เลยอะไรก็ได้ นี่เราสั่งออนไลน์มา แล้วเราก็มาเปลี่ยน นี่ใส่เข้าไปแค่นี้แหละ แค่นี้แหละมันมันมีล็อกมีอะไรของมันอยู่แล้วนะครับ สั่งให้ตรงรุ่นรถเราแค่แค่นั้นแหละ แล้วเราก็ใส่ พอใส่เสร็จเราก็ปิดเข้าไป ฟึบปิดนี่ ฟึบแค่นี้แหละ ง่ายนิดเดียวแล้วก็ ประหยัดด้วย <laughs> ไม่ต้องไปเปลี่ยนที่ศูนย์รถนะครับอันนี้เปลี่ยนเองได้เลย